เหมือนเดิม แอปเปิลเราเก็บอยู่ต้นหน้าบ้านนั้น แล้วก็ลูกแบล็คเบอร์รี่เก็บทุกวัน <laughs> มันมีให้เก็บทุกวันก็เก็บพอได้กินแล้วพี่น้อง น้ำปลาร้าพี่น้อง ซาวน้ำปลาร้า บ่ใส่หลาย มันกระเด็น <laughs> มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินได้จ้ะกินได้จ้ะ ลูกโดดหลายคักพี่น้องเอ้ย ใส่มือคือเก่าแดดเว้ย สะระแหน่เก็บอยู่ในสวนจ้ะ อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำเต็ม กินผักเยอะๆ อืม อืม นวลครับ สะระแหน่ แมงลักก็เก็บอ่ะ มาใส่แกงแล้ว ต้นยังว่าไง สะระแหน่กำลังแตก มัน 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 อ่ะ มันเป็นดอกแล้ว ก็ตัด ตัดให้มันแตกไหม อืม มาเด้อมาเด้อ กินนำกัน แซ่บคือเก่า ของมักกินจั่งใดก็แซ่บ <laughs> อืมพริก อืม อืม กินในสวน อืม ก็ใช่ อืม เนาะ หั่นเอาผักก็ได้ อืม ต้มเซลเลอรี่จนเปื่อยพี่น้อง อืม ก็ น้ำน้ำทำน้ำปลาร้ากินทีพี่น้อง ข้าวน้ำปลาร้า อร่อย อืม โรยพริกป่นลงไปหน่อยนะคะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม อืม กระส่าย อืม อืม อร่อยจ้ะ อืม หิวด้วยอร่อยด้วยพี่น้อง เลิกงานมาหิวบ่ได้ห่อข้าวเที่ยงไปนำ ไปกินผลไม้เอาพี่น้อง กินผลไม้อยู่กองทำงานเอา อืม อร่อยมาก อืม เอ้ย ลืมหมูยอ อบไมโครเวฟอ่ะ เพราะว่ามันสุกแล้วเฮ็ดเมื่อวาน อืม อืม เฮ็ดเมื่อวานน่ะ อืม อร่อย ลืมว่าสิหั่นใส่กับอันนี้ <laughs> อืม อืม แซ่บเวอร์พี่น้อง เข้าใจแล้วว่าของมักเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บของมัก อืม อืม อร่อย ผลไม้ แบล็คเบอร์รี่ อืม ลูกพรุน อืม หวานมาก หวานพี่น้อง ปีนี้บ่ค่อยดก อืม บ่ค่อยดกก็ดีกันนะพี่น้อง ดกก็กินบ่ทัน แอปเปิลก็หวานค่ะ มันเป็นสีนี่นะพี่น้อง เพราะมันสุกกว่านี้มันสิโลนเด้ มันสิร่วง เพราะมันสุกมาก บายบายจ้ะพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะพี่น้องจ้า บายบายจ้า